จะเข้าไปดูคลิปที่ทุกท่านกำลังเข้าไปนั้น ผมขอแนะนำ channel channel หนึ่งที่มีชื่อว่า Red Gamer Studio เมื่อท่านเข้ามาก็จะเจอกับ Red Gamer Studio ก็เข้าไปเลยนะครับ เป็นน้องใหม่ตระกูลสตูดิโอเหมือนผมเลย เป็นน้องของเพื่อนนะครับ อ่า ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ โอ้ ต่อจาก part ที่แล้วกันเลย แล้วมาวิ่งเล่นกันเถอะยูฮูเจ้าแกะน้อย bye bye ตายซะ เฮ้ย มันอะไรเนี่ย เมืองเหรอเนี่ย โอ้โห มาเปิดดู โอ้โห ไม่มีอะไรเลย โอ้ย ชีวิตของเราน้ำบ้านจอนชาวไร่ก็เปลี่ยนไปมากเลยใช่ไหมเนี่ยเออใช่แล้วฉัน ฉันคิดว่าเปลี่ยนไปมากเลยเปิดไปดูกันแล้วกันว่ามีรีวิวมีอะไรบ้าง ก็มีชั้นบน ก็มีชั้นบนนะนะ และมีห้องนอนด้วยเดี๋ยวเขาพาไปดูว่าชั้นบนก็ยังก็ยังจะสร้างไม่เสร็จไม่รู้จะสร้างเป็น
ตัวอะไร
อ่ะอ่ะเฮ้ย ไม่รู้จะสร้างเป็นอะไรดีวู้ฮู้ และนี่ก็คือบ้านของฉันเอง ห้องนอนของฉันเอง เรากันไปกันเถอะเราต้องไปหาแร่ อืมฮึฮึ ปั๊บเรียบร้อย ฆ่าเฮง ฆ่าแกะไอสัตว์กูฆ่าเอ้ยกระดูกกระดูกกระดูก จอนเช้าได้ต้องมีกระดูกพกติดตัวไว้เอาไว้สร้างเป็น ไร่นาเอ่อ ไร่นาอะไรต่างๆตอนนี้เราต้องมาหาทำการหาเมล็ดกันโอเคเริ่มหาเมล็ดกันเลย โอเค หลังจากการหามาสักพักหนึ่ง ซึ่งมันค่อนจะค่อนข้างจะออกนอกลู่นอกทางจากที่ผมทำการ speed แล้วก็เร่งคลิปให้มันเร็วขึ้น เพื่อให้คลิปมันไม่น่าเบื่อจนเกินไปอะนะฮ่อฮ่อแล้วต้องเก็บเนี้ยเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าไว้ตอนนี้นะ ขวางหน้าทุบขวางหน้า ฮึจะ โอเค เห็นอะไรมาทุกอย่างแล้ว แต่ก็ เอออันนี้ดีกว่า มันวางอะไรไม่ได้ อ๋อตัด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  โอเค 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 ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะได้แล้ว อ่าต้องพยายามทำต่อไปนะครับ เพื่อให้ได้หญ้าที่ดีขึ้น ที่ดีมากๆนะหญ้าในการปลูกของตอนเช้าไร่นี้มันต้องมีสิ่งดีๆนะครับ อ่า บ้านของเราคลิปหน้าผมว่าสร้างสร้างเป็นแบบยังไงอะ เราสร้างบ้านกับแบบล้วนๆเลยอะ เหยียบลา สร้างบ้านแบบล้วนๆเลยอะคลิปต่อไปอะเดี๋ยวผมจะทำการหาทรัพยากรนะครับ เพราะต้นไม้ในโลกนี้มันไม่ค่อยมีใช่ไหมผมต้องปลูกทรงสุกซีตุกปลูกทรงเอ้ยปลูกต้นไม้ขึ้นมาเองใช่ไหมครับ แล้วทำให้มันเสียเวลา ผมจะพยายามฟาร์มต้นไม้แล้วผมจะไม่โกงเด็ดขาดเลย ถ้าเกิดมันไอ้นี่จริงๆนะผมต้อง เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดแต่ผมไม่โกงอย่างแน่นอนนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยถ้าเกิดตอนหลังๆนี่ถ้าเกิดเป็นแบบ ยังไงอะแบบ อาจจะทำแบบของไม่ตกอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมไม่รู้ดิเดี๋ยวก็ดูๆกันไปนะครับ โอเค เท่าไหร่แล้วเนี่ยแปดโอ้โห แปดแล้วโอ้โห เราทำตรงไหนดีเนี่ยอ่าผมว่าตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมกลัวอะไรมาเหยียบอ่ะ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าผมว่า ลองตัดไม้แบบยังไงเดี๋ยว ผมว่าทำเป็นไม้แบบนู้นดีกว่าแบบยังไงอะเออแบบ รั้วเออรั้วหรือว่าหรือว่า เอ้ยข้างบนเออช่างมันเถอะ เอาเป็นเอ้ยนี่อะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยชอบอะเอาเอาหนึ่งอันแล้วก็เราต่อไปต้องทำอะไรเนี่ยลืมไหมนึกก่อนนะครับ อ๋อรั้วรั้วรั้วลืมลืม สติ๊ก โอเค หมดแล้วใช่ไหมสติ๊กหนึ่งอันโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อูคาไปอะไรวะโอเคหนึ่ง โอเค ไหนรู้ว่า โอเคได้แล้วเรียบร้อยไม้หมดไปกว่าครึ่งสี่สิบสองอืมสร้างเอาได้เอาที่ได้ที่มีนะครับถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับโอ้โห ไปสร้างไป อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า สามสิบเอ็ดเหรอ อีกนะ เฮ้ย อย่าดิว่าไม่ใช่แบบนี้ มั่วแล้วกูมั่วแล้ว โอ้โห แบบนี้ แบบนี้ อ่า อ่า แบบนี้ เออ มาทางนี้สักนิดไหม เออ มาทางนี้สักนิด เดี๋ยวเดี๋ยวโซนนี้ผมจะทำเป็นแบบ พืช พืชอะไรวะ พืชแบบ พืชน้ำอะไรประมาณนี้ พืช พืช พืชที่เป็นน้ำน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ขั้นแรกเราก็ต้องหาประตูก่อน โอเค เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ตัวแล้วก็ครบสมบูรณ์แบบ อ่า เราต้องหาเนื้อกินนะครับ ผมแยกไม่ออกเลย อันไหนเนื้อเผา อันไหนเนื้อไม่เผา เอ้ย นี่ไม่ใช่เนื้อเผานี่หว่า นี่อ่ะเนื้อเผาหรือเปล่า อันไหนเนื้อเผาวะ อันนี้ใช่ไหมเนื้อเผา พอใช่แน่ๆเลย เนื้อเผา เนื้อซอมบี้หรือเปล่า เอ้ย อันไหนเนื้อเผาวะ โอเค อ่า ไปกันเลย แล้วก็ทำการขุดสิ่งที่มันอัปมงคลออกไป โอเค อืม อืม โอเค ตรงนี้น่าจะดีแล้วนะผมว่า โอ้ โอ้ holy shit ตัวนี้แหละ อืม ตัวตรงนี้แหละ แล้ว ปลายตรงกลางหรือเปล่า นะ ตรงกลางดีกว่านะผมว่า อ่า ให้ผมปลูกขอบๆก็ได้นี่หว่า ตามจริง ตามจริง อะไรของกูเนี่ย โอเค นี่แหละ อ่า ดูดิ ได้หรือเปล่า ไม่ได้ เนี่ยทำเป็นน้ำได้ป่ะตรงนี้ แล้วก็ปลูกไอ้นู้นข้างๆ เออ ความคิดดี ความคิดดี ตรงนี้ก็ทำเป็นไอ้นู้น โอเค ไอ้หนูไอ้นี่อะไรของกูเนี่ย โอเค แล้วทำไอ้นู้นก่อน อันนู้น เจ้าสิ่งสิ่งนี้ก็คือ อาวุธคู่กายของจอห์นชาวไร่โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ย ทำมันทำไมมันเมื่อมันไม่มีน้ำ โอ้ ให้ตายแต่เพื่อนเอ้ย ไม่มีน้ำแล้วเราจะมาทำทำไม มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว skill ของกูมามา มาเอาของมาให้หมดอือหือ โอ้โห เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วอือหือ เราต้องทำการเอ่อ เฮ้ยกูเบื่อเสียงว่ะ มาเราก็ทำการ อ๋อโอเค โอเค คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากละมั้ง ยังไม่หาน้ำเลย เราไม่เอาน้ำดีกว่านะคราวนี้ ไม่เอาน้ำหรอกผมว่านะมันจะค่ำแล้ว อ่าโอเคมันคงนอนแล้วล่ะป่าเนี่ย เออใช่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  โอเคแค่นี้พอเราหาวัสดุเพียงแค่นี้ก็พอละมั้ง โอเคครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็ขอลาจากลาไปแค่นี้บายบาย